สังคมยังคงตั้งตารอบทสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริง หลังนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต เพราะจนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถระบุหรือชี้แจงบทสรุปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ถึงแม้เบื้องต้นจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับ2บุคคลบนเรือ คือปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และโรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ก็ยังไม่สามารถให้ข้อสรุปกับสังคมได้ ซึ่งไม่เพียงแต่สังคมที่รอฟังความจริง ในส่วนของคนใกล้ชิดนักแสดงสาว ต่างก็ตั้งตารอคำตอบไม่แพ้กัน ผิดกับผู้เป็นแม่ คือนางพนิดาศิรยุทธโยธิน ที่ดูเหมือนจะไม่ติดใจสงสัยปมเหตุการณ์เสียชีวิตของลูกสาว อีกทั้งล่าสุดยังออกมาเปิดใจกับสื่อผ่านทางโทรศัพท์ระบุว่าไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคดีของลูกสาว เพราะส่วนตัวเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี แต่หากใครมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมา ตนเองก็พร้อมรับและส่งต่อให้ทนายเดชามอบให้กับตำรวจ อีกทั้งส่วนตัวยังคงให้อภัยปอและโรเบิร์ต และไม่หวังให้ทั้งสองรีบมาช่วยเหลือเรื่องเงินเยียวยา เพียงแต่ต้องการรอฟังคำตอบ การออกมาสารภาพความจริง ซึ่งทั้งคู่ได้เคยรับปากไว้ก่อนที่จะบวช ซึ่งคำพูดของนางพนิดาทำให้สังคมต่างพากันแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาด้านนางแบบดังอย่างโอเดต แจ็คโคมิน ที่ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่กับสามีชาวตุรกี ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่า ก็ว่าจะไม่แล้วนะ แต่ที่ฟังแม่แตงโมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วคันปากมาก ผู้ชายตัวปอปา ก็แฟนเก่าเรา ตอแหลทั้งบ้าน งานนี้แม้เพียงเป็นข้อความสั้นๆ แต่ก็ทำเอาหลายคนถูกใจ และสนใจอยากรู้เรื่องราวความรักในอดีตของนางแบบสาวกับผู้ชายตัวปอปา ขณะเดียวกันด้านแต๊งพงศกรมหาปารยะอดีตคนรักของนักแสดงสาว ที่ก่อนหน้านี้ได้เคยออกมาตำหนินางพนิดา ที่แอบอ้างพูดถึงคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์ด้วยการโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พยายามแล้วที่จะไม่แซะคุณแม่ แต่รับไม่ได้ที่แม่พูดกระทบถึงพ่อโสพล แตงโมรู้สึกอย่างไรกับคุณแม่ ผมรู้ดี ผมอุตส่าห์ไม่พูดออกสื่อ ถ้าผมพูดคุณแม่มีเงิบแน่ โดยล่าสุดแต๊งได้ออกมาเผยแชทที่ถูกไดเรกส่วนตัวมาหาทางอินสตาแกรมโดยบอกไว้ว่าไอ้แต๊ง ถ้ามึงไม่อยากตาย มึงหยุดยุ่งกับคดีแตงโมซะนะ ก่อนที่มึงจะลูกปืนกู ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบกับข้อความด้วยถ้อยคำสุภาพไปว่า ครับพี่แป๊บ พี่บอกดีๆก็ได้ สนใจจองคิวดูดวงกับผมไหมครับ จากนั้นเจ้าตัวก็ได้เขียนแคปชั่นต่อท้ายด้วยว่า เอี่ยงว่ะ #แตงโมนิดา #โดนขู่ทุกวัน งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ซึ่งหลายคนก็เข้าไปส่องอินสตาแกรมปริศนาดังกล่าว พบว่าเป็น account อวตารที่คาดว่าน่าจะไร้ตัวตน ถูกสร้างมาเพื่อป่วนโดยเฉพาะ แต่ก็ไม่มีใครทราบว่า account ดังกล่าวต้องการไปข่มขู่แต๊งเพราะเหตุใด